ครับเจอกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ
นกเคยออกต่ออยู่บ่เศร้า
ช่อง Jassada Sangdee ครับผม
ม่าน ประโยชน์
มื้อนี้มาแบบใดเนาะที่นี่ สาวสิถือรถเด่นนั่นน่ะ
มาประโยชน์มือนึงมือเดียวนี่ไล่เขาสั้นหักก็อยากออก
เป็นหยังจมหยังเด้อเนี่ย
ต้องให้ รถทางเนาะ
มาเว้าสู่ฟังดูมันเป็นหยัง
ตัวอะไรบ่อยากออก ตีก็ลูกพอกเนี่ย
เนี่ย หวัดดีพี่น้องเขาแน่น่ะ
สวัสดีครับ
เป็นหยังเป็นหยัง
ใส่สิเลยโป่งโต้งเลย
ใส่หยัง
ตีแล้ว
เอ้า
ดัดสันดานมัน
ไปตีมันจังได
ตีมันเหรอมันอะไรไม่อยากออก
โตใด
มันรถถัง นี่ ซ้ำเดียวนี่นกซื้อไหม
<laughs> ไปหยังไปวางซั่น
มันใจหายเลยใจหายเลย
ฮะ
ไล่บ่ออกใจหายโลดนี่มัน
ไปตีนกคาตุ่มอ่ะ
เอ้ยพุ่นน่ะโป่งดงตีก็ตีลูกกอล์ฟเนาะ ใส่สิเลยมึงโทษตีน <laughs> ใจหายมันสิดีปานใด
เอ้าคือใจหลายแท้ เป็นหยังคือไปเฮ็ดมัน
มันไล่บ่ออกเนาะ ไล่เขาไปเนี่ยบ่ยอมเข้าแหมพะเนี่ยเอาสั้นหักแหม
เนี่ยน้อยนั่นน่ะ
ตั้งแต่บ่อยากบ่มักมั้ง
บัดนี้เป็นจังได๋ทีเนี่ยนก
เฮ้ย ค้อนบักแง่แล้วตีตุ่มปิวมัน ค่อยสิมาหาคนซ้ายบัดนี้ลากไม้น้อยไปหดตะยอจังซี่ หมดเลยมันงวด เลี้ยงใหม่ๆก็เป็นจังซี่แหละข้อยเหี้ยเหี้ยบินบ่สั่นบ่ำๆกูเลี้ยงมันคักเลย คอดหมดได้จนได้เป็นต้อนี่ล่ะมันไล่บ่ขอไปเนี่ยก็ใส่คือเก่านี่แหละ <laughs> บ่โหดใจหายเด้
โอ้ไปหาเฮ็ดมันเฮ็ดหยัง
เฮ็ดจังซี่นี่ใจหาย
เนี่ย
ดัดสันดานมัน บัดนี้จื้อแล้วบัดนี้ ร้านนี้แต่มารุ่น เปิดเนี่ยท่านบ่ แล่นเข้ามาร้อนถาแล้วอย่ามารุ่นเนี่ย
นั่นบอกแล้วบอกแล้วอย่าไปเล่นมันหลายที่นี่ บัดยามมันอื้ออื้ออื้อเล่นมันน่ะ
ใจหาย ใจหายเลยไล่บ่อยากเข้า รถมาเป็นนี่ก็เกือบโดนคือกันมื้อนี้
สิไปไสเดี๋ยวนี้
เฮ้ยตามหมู่นี่ล่ะ
เอ้
ตามกุ๊กตามเกิกหมู่เขาบอกแถวๆนี้ล่ะ
สามกุกอยู่ไส
แถวๆนี้ล่ะ
ว่าแล้วเห็นบ่เอานั่งก่อน ฮะบักใดก็
บุญเติม
เอาบุญเติมออกมาติ
ตังก็รถถังอีกมันขึ้นครับมันอยากออก
บ่ได้ไปนำนี่
เฮ้ยบ่ไปเลยนี่
เนี่ย
มั่วอีหลีว่ะ บ่ไปเลยนี่ไปตัวเนาะ
บ่ว่าซั่น
ไป
เอานั่งก่อนเด้อน่ะ เอ็งไหนเอ็งไหนเอ็งไหน
ใจหายลมเสียตั้งแต่รถถังมัน ขนใจหั่นล่ะ
เป็นไดอยู่ซื้อได้สามกุกเป็นได
โอ้ยรถได้ได้เนาะ มันน่าเนาะมันบินกับว่าคู่
เออ
ทีเดียวติดได้เนาะ
แจ้งพี่น้องเขา
อัน เฮ้ยบักบุญเติม
ครับจะเลยบุญเติมมื้อนั้นเพิ่นออกไปกับน้องไส้ครับผม
ได้มาตัวที่สาม
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่บุญเติมตัวที่สี่พอดี
ครับมื้อเช้านี้ผมนั่งเล่นอยู่หลังบ้านครับพี่น้อง ทำความสะอาดอยู่ในกรงร่วมครับ ขันสามกุกครับผม กุ๊กกุ๊กกุ๊กเลยอู้
อุ ใจเห็นมันขึ้นก็คักกับรถถังนั่น มันเล่นยามคืนเล่นปิดไฟก็เล่น
อืม
โอเค เลยว่าจะเอาไล่ออกมาเขาสั้นว่าจะเอาล็อกสั้นหักมาลองมันกันหน้าว่าซั่นว่า
เออ
เพิ่งได้มาใหม่
อืม
อุตส่าห์พุ่นน่ะมึงมัด ที่เหมือนท้ายมัดพอดีมีหัวน็อตพอดี
เต
เสียบถักอีก
เออ
ไล่ก็บ่ยอมเข้าก็ใจหายไล่ของกูอุตส่าห์นั่งทักกันบักโดนลง
เออ
ไม่บักง่ายๆแล้วนำเอากุ้งทั่ว
ตุ่มแม่งในตุ่มนกนี่
เออ
ตุ่มนกแม่งในกรง
บ่เป็นหยังแล้ว
โอ้
ตีเป็นตีตีตุ้มแตกมันแตกมันสิบินออก
ย โอ้ย
โดนบักก็ทั้งอะโดนกูมู
เต
เออตั้งแต่เลี้ยงมาใหม่ๆที่แรกก็ไม่ที่แรกโอ้เก่งเงียบบินว่าซั่นยามแลงยามเช้ายามแลงบิน
เอาสิไปทางไหนนี่
บินเช้าบินแลง ทอดมูดเอาเดียวเช้าบิน
สิไปทางไหน
ไปเบิ่งบอกหัวปัก บุญเติมก็หัวปักมักเข้ากันดี
เต
มักเข้าบุญเติมจ้ะ
มันคือบ่อากาศอึมอำจังซี่แหม
เอ้ยคือก็ล่ะอยู่คนข้าน เนี่ยอยู่ นี่อยู่เป็นอีกไม่ใช่ขาเลี้ยว
นกปล่อยว่าว่าหนึ่งอะต่อได้คันว่าต่อได้
บ่เดี๋ยว ลอง
ต่อได้1,000ไปขึ้นไป
ลองหนังง้อ
ฮะ
เขาบอกมันหัวปักนั่น
มันอากาศบ่ดีก็ยังว่าเนาะเอ้า
ดี ไปเขาเดียวมันเป็นหยังนี่เมีย
โควิด
มันบ่มีดอกเป็นหยังอยู่จะบอกว่าผู้อื่นที่แบบอยู่ข้างโอ้ยตอนนี้นี่บ่ต้องทงต้องทาไปเลยเนาะ
พาไปจมูก
โอ้ยคนสูบยาอยู่แม่ มันบ่เป็นบ่ได้เป็นเป็นเดือนแล้วนี่ว่าแต่เขาเป็นเป็นเดือนแล้วนี่ ว่าแต่เขาเป็นบ่ดีบ่ได้เพิ่นเป็นก่อนเฮาบ่เนี่ย
<laughs> ว่าไปตัว
เอ้ย
เอ้ยเอาหยังมาให้แน่น นี่เนาะ โอ้ได้แนวสั่งว่ะ เท่าไหร่เนี่ย3 ถุง 100บ่
90 บาท
3 ถุง 100ป๊าดพี่น้อง
90 บาทนั่น
90 บาทครับผมนี่ครับพี่น้องหนึ่ง สองครับเม็ดใหญ่ครับผม สามอีกถุงหนึ่งครับผมพี่น้อง
โลให้5 บาทปกติมัน 95
โอ้
ปกติ 95
คัก คัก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 
เขาลดให้5 บาท
เนี่ยครับผมสิเอา
ซื้อดูดิ
อืม
โอ้ซื้อดู
อืม
ลดให้5 บาทปกติอันนั้น
คือบ่บอกเพิ่นแน่วะกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5คือบ่บอกเพิ่นแน่
70 70กับ25มันก็95แม่นบ่
อืม
70กับ25น่ะ
ครับพี่น้อง
บัดนี้ก็เพิ่นลดให้5บาท
ถุงละ25 บาทครับถุงละ25 บาท
เฮ้ย35
ได้
อันนี้35
ได้
นี่35นี่ 25อันไม่ของกว้างพร้อมนี่ 25
อืม อืม อืม
อันนี้35นี่
บุญเติมมาที่ออกมา
อ้วนตันจือลือ
เต
อู้อ้วนแห้งเหมือนห่านี่
เตเอาจับยัดเลยติ
รถ บัว เบิ่งเอามันอ้วนแห้ง มันกินคักกินแน่ห่านี่ปวดขี้แตกเองมึง
เนี่ยโอ้นกมันขึ้นครับมัน
ก่อน
ขี่จากเลยว่ะ บุญเติม
มุนทึม
โอ้งามแต่ว่ะ
มุนทึม มึงอยู่กับแบนมึงเป็นไงมึงเคยบ่
จับเบิ่งดูลูก
นี่
เอา ที่นี่ โอ้ย
บ่มึงเคยเข้าดอกเบียน
เอาครับพี่น้องโอ้ยออกมาเดี๋ยวสิเอาบอกได้วะ
เอาบอกได้ก็ได้ได้ขายเนี่ยมันใส่กับหุ่นเติมมึงเลยเอา
ไป
ว่าเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ เจ๋งไปทะเจ๋งมาเนี่ยเอา เป็นรถกระบะแล้วมาเนี่ยเจ๋งไปทะเจ๋ง
โอ้ย
มาแบบมั่วๆแล้วมันนี่ จักส่งของความมันเฮาอยู่ไสบ่มี
เอาครับลองเบิ่งครับผม
หน่อย
เดี๋ยวคุยกันก่อนครับสิออกหรือบ่ออกดีครับพี่น้อง
บอกว่าได้ดอกมันนี่
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนครับ
ไฟนี่มันไฟบังคับเขาว่า
ฮะ
โอ้เด็กไพ่นกมาแล้วบ่ออกมันสิไพ่มาหยังนกเนาะใหญ่
บ่ได้ชวนว่าไปต่อนกเด้อ
โอ้บอกได้
บอกให้ซื้อหัวอาหารมาให้ซื่อๆ
บ่ ยจังได๋ก็ต้องมีแต่ปิดไปน้องเนาะ
ไปหยังไปหยังไปหยังอีก ไปหยังอีกสิไปเบิ่งสามกุ๊ก
บ่เบิ่งดอก เปิดซื่อๆนี่
เปิดได้หยัง
เบิ่งให้เหลียใจให้หยัง
ว่าแล้วมันเรียกเอานกตัวเมียไปผมบอกว่าตัวนี้เอาไว้นี่ละแต่เออเอาของดีไว้นี่ละเพิ่นว่า ผมเห็นแล้วครับมื้อนั้น
มันบินก็มาติดเลย
ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งเด้อ
มันบินก็มาติด
ครับพี่น้อง
เนี่ย
นี่โตเจ้าคัดไว้ข่อยเอาใส่ไว้นี่
เนี่ยบักสามกุกนี่
ไหน แม่นนั่นครับสามกุกพี่น้องสามกุกครับผม
ตัวน้อยๆ เนี่ย ตัวน้อยค่อยยาวนี่
เออ
บาดก็ยาวนี่
เออ มีสามกุกครับผม
เสียงน้อยดอกนี่เบิ่งเด้อ
โอ้ยเสียงกลางไปไงครับ ขันเต็มเลยมันเศร้าเนี่ย นกตัวนี้
บินก็มาติดเลยนี่
นกตัวนี้ผมเคยทายว่าที่มันนอนอยู่ข้างบนข้างบนนะพี่น้อง ว่ามันเป็นพญาบ่ตรงนี้แม้ว่า ครับ บินเข้ามาติดเลยว่าติ
ติดเลยอย่างนี้คู่2 บาทติดเลย บ่มีอ่างมีเอิงดอกคู่ธรรมดา
อ๋อก็ว่าเนี่ยล่ะมันเป็นปลาอ่างเลยล่ะมึงนั่นน่ะ
บ่มีอ่าง
ที่เฮานั่งฟังมันเด็ด
บ่มันคู่โดนเติบอยู่เบิ่งแล้วบ่มีอ่างมีหยังแต่คู่ธรรมดาซื่อ
ตี ตี เบิ่งครับ
เห็นแล้วก็สิบ่เอานั่นน่ะเขามีอ่างติดไปฮอดบ้านจะโดนแล้ว
ครับเบิ่งพี่น้อง เพิ่นทิ่มของดีไปให้ สายหมอบ เออ นี่ครับผมสามกุกมาอีกแล้วครับผม พี่น้องเอ้ย ได้แบบฟุกๆครับผม
มันคู่ธรรมดาก็เลยบ่เอา
มันอยากมาอยู่น้ำเนาะ ครับเหลือ2ตัวครับผมนกในกรงร่วมกับเหลือ2 ตัวพี่น้อง
คือดอกนก ตามไรนกต่อยังอยู่แตรถถังนี่สงสัยจุกน้อยมันละ
โอ้ย
เจอบทโศกใจหายมื้อนี่
โอ้ยจะเฮ็ดอีหยังเนาะ
ค้อนมูดออกตัวคนสะอยู่หั่นเนาะ อีโดนเติบอยู่สุดจิกแต่ทันดามันที่แหละ
จะเฮ็ดอีหยัง
ใจหายแม่นที่นกมันสิดีไปได้ไรเขาไปเนี่ยบ่ยอมเขานี่มัน ลามโลดตีก็ลูกกอบนี่เนาะ
เอาไปบ่กันนะ ปุกหนึ่ง เสียงกลางไปไงขันปกปกอยู่
เขาบ่ขึ้นอยู่กรงนี่ไว้นี่ก่อน
โอ้ยงามมันคือหยังเนี่ยเว้ย เมื่อคืนนี่คู่กัดกาดนกอีหยังมาขึ้นไว้ก็เกิด
ขึ้นกรง ขึ้นเร็ว
แล้วที่นี่บ่ดิ้นบ่แค่ใจ
เบิ่งแล้ว คาดว่าจะตัวนกมันขึ้นเร็วแล้วเบิ่งหัวเบิ่งขาเบิ่งหยังมันแล้ว นกมันสิขึ้นนั่นเบิ่งขาเบิ่งหัวมัน
สั่งคนไปเฮ็ด นกเลยว่ะ
มัน เลี้ยงบ่ หูจะควบแล้วก็ดาสันดานมันจักหน่อย บ่ตายดอกเฮ็ดบ่ให้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่มันตาย
เจ็บบ่ล่ะ
โอ้ยก็จักเจ็บบ่เจ็บเพราะหัวปอดมันสิขนสะอยู่หั่นล่ะ
โอ
อีก้เดือนนึงมันได้ออก มันก็จุกพุ่นน่ะขนน่ะ สะเต็มตุ่มอยู่หั่นน่ะต้องมันคลายขนนำ
เซ็งแล้ว เอาครับพี่น้อง
เพื่อบุญเติมออกบุญเติมไล่ง่าย บุญเติมไล่โอ้ฮิบุญเติมมันไปเนี่ยได้กับเขา บางทีมันไปนี่เรียกไปเนี่ย ว่าจะเอาสั้นหักมาล่องเบิ่งเนี่ย
ว่านกบ่อนี่ ดีหลายโตเติบอยู่ดิ เห็นบ่เดี๋ยวนี่แหละบักแดงบักแดงบ่อเดียวกันนั่นบักแดงอยู่ใต้ดอกลายสนามปีกงามๆอาจารย์
แดงบ่เดียวกันหมดแดงแดงน้อย
นั่นๆบักแดงบ่อเดียวกันที่มันเสียงกลางไปไง นะครับ บ่อเดียวกันก็บัก
บ่เดียวกันนกแต่ว่าทำปีกดีว่ะเต็มเสียเต็มเสียดี
สนามปีกดีตัวนั้น เสียดีดี
มันแน่ดินกตัวนี้
แต่ว่านกมันเป็นกุ๊กเดียว นกกุ๊กเดียว
แต่สวยดีว่ะ
สอยดีสอยเสียดี
เสีย
ไล่ดี
ดีหลายดีมัด
ไล่ดีบัด
สิเป็นนกต่อยนกตัวนี้
วันนี้
แต่บ่มักแต่ขามันว่ะ
เป็นหยัง
ขาบ่เข้าตากันขามันน้อย
อันนี้ก็สะเลยบอกกันนี่เศร้าตัวตีปลาอ่างอะนะ ตัวนี้ขันกุกเดียวขันเรา
ทอดมันคู่ตัวมันคู่อ่างบ่
มันคู่อ่างแต่ว่านี่ดิมัน
แต่นี่มันเสียนี่เสียไล่เสียดีนี่ เป็นแต่ซ้ำมาอยู่นี่
แต่ว่าไล่เสียดีดี
อี ไล่เสียดีเสียสิไล่เสียงาม ไล่เสียงาม นี่ งามมันเหรอไล่เสียนะแต่เลี้ยงนกมาบ่เฮ็ดเคยเห็นไล่เสียจังซี่ มันเม็ดหน่อยมันเม็ดหน่อยเลี้ยงดีนี่มัน ไว้นี่ล่ะจารย์เดี๋ยวสิพิจารณาดอก
โอ้ยมาเอาไปเนี่ย ที่ข้านให้เฮีย
เออไว้นี่ล่ะ
เนี่ย
สิพิจารณามันดอก นกตัวนี้ ไล่เสียดี
บอกตัวไม้บ่เอาบ่เด้
ไว้นี่ก่อนหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวไปต่อได้บักหยังบักงอปักดิ
มันคือ
ไล่เสียวที่ดีเลยว่ะ
ไอ้บักได้เอาไอ้บักได้ออกไป
โอ้ยโอ้ตัวได้เก่งๆอ่ะนะมันไปนั่นก็บอก มันเติมรถ ขาดคือขี่จรวดนี่แหละเขาว่า ซ้ำจุดมันค่อยแสนเด้อบุญเติมซุมื้อนี่
นั่นน่ะเรียบแก้วถึงหัวน่ะ
โอ้
อยากได้บ่
บ่
บ่อยากได้บ่ เป็นหยังคือบ่อยากได้
นกเจอตัวจะไปเขาอยู่หันตรง
เสียงงาน
เกี่ยว
เสียงงานมันหลบซุ่มอยู่หน้าบ้านก็เลยเอา มาไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวจะออกบอกกันนั่นออกอยู่บอกไอ้หนังงอน
เพราะพวกนี้ที่เด็ดขนาดนี้นะแข้งแตกเมื่อคืนนี่ซับให้ฟังปั๊บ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 เลย
ว่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวแข้งแตกเลย
โอ้ยแข้งแตกนี่ตัวหมายของข่อยตั้งหาก แมนแข้งแตกเข้าไปแล้วเพิ่นเอาไปมือนั่นดิ
แต่ว่างามเลยน้อง
โอนตังให้ดิ
แดงนี่แดงงามมาก
หือ
เข้าตาเลยว่ะ
เข้าตา
ได้
เออสั่งจานอันไปเฮ็ดนกเด้อวะ ไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังใจเย็นๆเนาะ
เฮ็ดเบิดแล้วในเช้านั่นบ่ได้สนใจในเช้าเฮ็ดคือกัน
นี่ เฮ็ดมันก็ตื่นตะเนาะนกเนาะ
เออตื่นมันได้เห็นหน้าเฮามันได้ย้านมันได้
อืม
เรียน เขาในเนียดง่ายๆตัว
อืม
จันรถ เฮาเลี้ยงมันก็คักเนาะ
โอ้
มา
มันคือหน้าอ้วนๆเหรอวะ
อ้วนทุกคนอ้วน
ฮะ
คนอ้วน
เออ เอาเดี๋ยวไปเอาเงินค่า ไอ้หัวอาหารมาให้ครับผมครับพี่น้องคลิปนี้ก็
ใจให้
ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสั้นๆวางได้
ใจให้ก็ใส่ จังเบื่อเลยเว้ย
เดี๋ยวฟังว่านั่น
ไม่จนหัก ตีจนไม่จนหักเลย
พระอาจารย์อันออกไปป่าจากข้าว นะครับพี่น้อง
รอบังคลิปครับบุญเติม
เอาครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้อง
รอบังคลิปบุญเติมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับผมพี่น้อง โอเคครับผม
วันนี้สิปล่อยโอ้มือเนาะรออากาศว่างนี่ปล่อยกินก็ออกอยู่ดอก
ดี
กินมันเด่นน้ำโพดขาดเปลี่ยนน้ำ
อืม อืม
สองมือเปลี่ยนสองมือเปลี่ยน
อืม
โอ้ยเนาะคนเฮาเฮ็ดงานมันสิมีเวลาเปลี่ยนให้เป็นแล้วนอนเล่นน้ำในปูเนี่ยมันนอนจมเลยเด้บักห่านี่
อืม อืม ครับ
สองกุกเต็ม
อืม
นกสองกุก
คลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับผมกับจันอันสายหมอบโอ้ยจักเห็ดนกหยังบุเดี๋ยวที่ บ่มีนกเล่นนะไปเห็ดมัน
เฮ้ยมีเรา
โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
พี่น้อง เจอกันอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง สายหมอบ
เอาไว้หลังเรา
มาเล่าครับผมโอ้ย
ลง
ตามตัวไม้ตัวเหมยเพิ่นยังบุ เอาเจ้าพงศิริออกมาครับผม พงศิริออกมาจากนั้นเอาบุญเติมออกมาครับ ตามตัวไม้ว่าซั่นว่า
ขาดเป็นก้อนแล้ว
ครับ นกร่วมเจ้าพงศิริแล้วพี่น้อง พงศิริบินไปครับ
ก้อน
อืม
ก้อน
เบิ่งครับ ไล่มาเลยครับบัดนี้พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นเข้ามาแล้วก็ มาเขี่ยกันแล้วก็ มากินไล่ครับ ไล่กินไล่ครับ เห็นบ่ว่าไล่มันแตกหางแตกปีกโอ้เทพพนมตัวนั้น เจอตื้อไล่ออกมาเลยครับพี่น้อง แต่ว่า คงสิ ผัดขนบ่ทันได้เต็มปานใดพี่น้อง ขออนุญาตเด้อไล่คนครับ